ผงชูรสหนึ่งหมื่นเปอร์เซ็นต์ กินวันนี้พรุ่งนี้เข้าโรงพยาบาลค่ะ รองศาสตราจารย์ดรคุณทนายศักดิ์สยามจัดการค่ะ เผ็ดเผ็ดกับหนึ่งคำสวดอภิธรรมเจ็ดคืน กินทันทีขี้ทันควันลูกค้าใจเย็นนะคะค่ะล่วงยันขนหน้าแข้ง ไม่มีข้าวไม่ต้อง เอฟ ถูกต้องค่ะไม่มีผักไม่ต้อง เอฟ นะ กินติดใจทำไมถึงติดเตียงลูกค้าแรงมาก ทนายจัดการค่ะขังรวมหมดค่ะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้กินหนึ่งคำกินน้ำสามโอ่ง ทนายคะแคปอีกคนนี้หน่อยค่ะรุนแรงมากอันนี้หัวใจฉันหวั่นไหวมาก โปรดสั่งเสียก่อนสั่งซื้อ ทนาย สืบทรัพย์สินก็เลยมีเท่าไหร่เอาเท่านั้นเอาเท่าปริมาณหน้าตั้งเขาเลยหน้าตักมีเท่าไหร่ฟ้องเท่านั้นเลยค่ะโปรดสั่งเสียก่อนสั่งซื้ออันนี้คือรุนแรงมาก ฉันให้เธอร้อยล้านฉันให้ด้วยความเสน่หาไม่ค่ะฉันกลัวโดนฟ้องทีหลังฉันไม่รับสักบาทหนึ่งไม่ต้องมาให้ฉันนะสั่งแล้วค่ะหกกระปุกไม่พอโดนแย่งหมด ใครแย่งไปคะหกกระปุก ไอ้โค้กไอ้โค้กคือใครอะ สั่งไปหกกระปุกไม่ได้กินเลยโดนไอ้โค้กแย่งไปกินหมด อ๋อ ไอ้โค้กคือหมาเหรอ คุณพี่ดูดีๆสิคะตั้งระวังด้วยอย่าให้หมามันมันคาบไปกินสั่งใหม่คุณพี่ไม่เป็นไรค่ะสั่งใหม่สั่งใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะกินหนึ่งคำสวดอภิธรรมสามคืน อืม